สาวอเมริกันคนนี้เธอมีชื่อว่าเซียร่า โดยเธอได้เดินทางมาเที่ยวที่ประเทศไทย เพราะเธอนั้นชอบและหลงรักในความเป็นเอกลักษณ์ และวัฒนธรรมของประเทศไทย ตัวของเธอน่ะบอกว่าเมืองไทยนั้นเป็นประเทศที่สวยงาม และน่าประทับใจเสมอ โดยในคลิปนี้ตัวของเธอจะพูดถึงประเทศไทย และคนไทยกันว่าอย่างไรกันบ้างนั้น ก่อนที่จะไปรับชมคลิปนี้ ผมก็ขอให้ทุกคนกดไลค์และกดติดตามให้กับช่องของเรากันด้วยนะครับ หากใครที่พร้อมกันแล้วก็ไปกันเลยครับ และผมก็ขอขอบคุณคลิปวิดีโอต้นฉบับดีๆแบบนี้กันด้วยนะครับ โดยที่เปิดคลิปมานะครับ เธอก็ได้เดินทางมาถึงที่ประเทศไทยแล้ว และเธอได้พูดว่า ฉันเดินทางกลับมาที่ประเทศไทยอีกครั้งแล้ว ฉันบอกได้เลยว่าประเทศนี้สวยงามและน่าดึงดูด ฉันรู้สึกเหมือนว่าฉันเป็นคนของที่นี่ แม้จะมีเรื่องของกำแพงภาษาก็ตาม แต่มันก็ไม่ใช่ปัญหาใหญ่อะไร หลังจากนั้นเธอก็ได้บอกนะครับว่า ตอนนี้ฉันกำลังเดินทางมาสถานที่ที่มีชื่อเสียงที่สุดแห่งหนึ่งของประเทศไทย ซึ่งนั่นก็คือพระบรมมหาราชวัง ซึ่งที่นี่พวกคุณไม่ควรที่จะพลาด หากคุณได้มาที่ประเทศไทยแล้ว และสิ่งที่คุณต้องปฏิบัติตาม เวลาที่จะเข้าไปภายในวัดนั่นก็คือ การแต่งตัวให้สุภาพเรียบร้อย เพราะไม่อย่างนั้นคุณจะไม่สามารถเข้าไปภายในวัดได้ นี่คือกฎที่ไม่ว่าชาวต่างชาติ หรือว่าใครก็ต้องปฏิบัติตาม ต่อมานะครับเซียร่าเธอก็ได้เข้าไปซื้อเสื้อผ้า เพราะว่าเธอต้องการที่จะแต่งตัวให้เรียบร้อยก่อนที่จะเข้าไปภายในวัด เมื่อเธอเลือกเสื้อได้แล้ว เธอก็ได้ซื้อมาและได้เปลี่ยนชุดในทันที จากนั้นเธอจึงได้เข้าไปภายในพระบรมมหาราชวัง เมื่อเธอเข้ามาภายในแล้ว เธอก็ได้เห็นว่าภายในวัดแห่งนี้มีนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติ และคนไทยอยู่กันเยอะมากๆ ต่อมาเซียร่าและเพื่อนของเธอก็ได้เข้าไปซื้อตั๋วสำหรับเที่ยวชมในพระบรมมหาราชวัง พอเธอซื้อตั๋วแล้ว เธอก็ได้เข้าไปภายในพระบรมมหาราชวัง จากนั้นตัวของเซียร่า เธอก็ได้บอกว่าภายในวัดแห่งนี้มีสถาปัตยกรรม และการตกแต่งที่สวยงาม และยังมีเอกลักษณ์ ฉันไม่แปลกใจเลยว่าทำไมที่นี่ถึงมีคนเข้ามาเที่ยวชมเยอะขนาดนี้ มันน่าทึ่งมากๆ ผู้คนที่นี่ส่วนใหญ่เป็นคนพุทธ ซึ่งศาสนาพุทธนั้นเป็นศาสนาที่ฉันชอบมากที่สุด มันเป็นมากกว่าคำว่าศาสนา แต่ความหมายที่แท้จริงของมันก็คือ การให้พวกเรานั้นได้ตรัสรู้ถึงความเป็นจริง และวิถีชีวิตที่เดินไปตามทางธรรมชาติ ไม่ว่าจะเป็นการอยู่กับความสุขและความทุกข์ไปในเวลาเดียวกันให้ได้ ต่อมาเธอก็ได้เดินมาถึงที่อาคารใจกลางของวัด เธอบอกว่าที่อาคารแห่งนี้ภายในนั้นมีพระแก้วมรกตอยู่ด้านใน ซึ่งคุณไม่สามารถที่จะเข้าไปถ่ายภาพหรือวิดีโอได้ และถ้าอยากที่จะเข้าไปข้างใน คุณก็ควรที่จะถอดรองเท้าก่อน และคุณก็ไม่ต้องห่วงว่ารองเท้าของคุณนั้นจะหาย เพราะว่าที่นี่ปลอดภัยมากๆ มันไม่เหมือนกับที่ยุโรปอย่างแน่นอน ในเวลาต่อมาเซียร่าเธอก็ได้มาอยู่ที่ร้านอาหารที่อยู่ห่างจากวัดประมาณแค่ห้านาที จากนั้นเซียร่าเธอก็ได้บอกว่าจากตรงจุดที่เราอยู่นี้คุณจะเห็นว่าเราสามารถที่จะมองเห็นวิวของวัดอีกสองแห่งได้จากตรงนี้ซึ่งนั่นก็คือวัดอรุณและวัดโพแล้วคุณจะเห็นว่าที่แม่น้ำเจ้าพระยาแห่งนี้จะมีเรือแล่นผ่านมาเยอะมากๆต่อมาเธอก็ได้สั่งอาหารมาทานกับเพื่อนของเธอและเธอได้บอกว่าอาหารของร้านนี้มีการตกแต่งและการแกะสลักผักผลไม้มาให้ด้วยมันดูสวยงามมากๆจนฉันคิดว่านี่เป็นศิลปะมากกว่าเป็นอาหารพอเธอได้ลองกินแล้วเธอก็ได้พูดว่ามันอร่อยมากๆในเวลาต่อมาหลังจากที่เธอทานอาหารเสร็จแล้วเธอก็ได้ออกมาจากร้านและเธอก็ได้มาบอกและอธิบายเกี่ยวกับแผนการเดินทางไปสถานที่ต่อไปโดยเธอได้ซื้อตั๋วสำหรับนั่งเรือยาวเพื่อเดินทางไปที่วัดปากน้ำและวัดโพกับเพื่อนๆของเธอพอเธออธิบายมาได้สักพักเธอก็ได้เห็นกับรถเข็นขายน้ำเธอจึงได้เรียกให้คุณลุงเขาหยุดก่อนพอเธอได้เดินเข้าไปดูเธอก็ได้เห็นว่าที่ร้านรถเข็นนี้มีชาไทยขายด้วยเธอเลยได้ซื้อมาหนึ่งแก้วพอเธอได้กินเธอก็บอกว่ามันอร่อยจริงๆหลังจากนั้นเธอก็ได้มารวมกลุ่มกับนักท่องเที่ยวคนอื่นๆโดยที่ไกด์นำเที่ยวได้บอกกับกลุ่มของเธอว่าต้องรออีกสิบห้านาทีเพื่อจะเดินทางไปที่วัดปากน้ำเมื่อถึงเวลาแล้วไกด์นำเที่ยวจึงได้พาเธอและเพื่อนของเธอเดินชมแถวบริเวณหน้าประตูของวัดโพและไกด์นำเที่ยวได้บอกกับกลุ่มของเธอว่าหลังจากที่เดินทางไปที่วัดปากน้ำแล้วเราจะเดินทางกลับมาต่อที่วัดโพกันจากนั้นไกด์นำเที่ยวจึงได้นำทางกลุ่มของเธอไปที่ท่าเรือแถวแม่น้ำเจ้าพระยาเพื่อพาเธอและเพื่อนๆไปลงเรือพอได้มานั่งเรือกันแล้วเธอกับเพื่อนๆจึงได้ออกเดินทางไปที่วัดปากน้ำเมื่อเดินทางมาถึงแล้วเซียร่าและเพื่อนๆจึงได้พากันเดินเข้าไปภายในของวัดเมื่อได้เข้ามาเห็นภายในของวัดแล้วเซียร่าเธอก็ได้บอกว่าที่วัดในตอนนี้กำลังมีการก่อสร้างรูปปั้นของพระพุทธเจ้าอยู่และรูปปั้นนี้มันก็ใหญ่โตเอามากๆต่อมาตัวของเซียร่าเธอก็ได้เดินเข้าไปในโบสถ์จากนั้นเธอจึงได้บอกเหตุผลที่เธอเดินเข้ามาภายในนี้ว่าฉันอยากที่จะเข้ามาขอพรและขอบคุณพระพุทธเจ้าสำหรับทุกสิ่งทุกอย่างที่ท่านได้ทำและมอบให้กับฉันในเวลาต่อมาเธอก็ได้ออกมาจากวัดปากน้ำแล้วและตอนนี้เธอก็ได้เดินทางมาถึงที่วัดโพแล้วตัวเธอน่ะบอกว่าฉันได้ยินมาว่าภายในวัดแห่งนี้น่ะสวยงามมากๆและที่นี่ก็มีรูปปั้นของพระพุทธเจ้าที่นอนอยู่พอเธอได้เดินเข้ามาภายในวัดแล้วเธอก็ได้ไปซื้อตั๋วเพื่อเข้าไปชมภายในวัดโดยที่แรกที่เธอได้เข้าไปชมนั่นก็คืออาคารที่มีรูปปั้นของพระพุทธเจ้านอนอยู่เซียร่าเธอนะบอกว่าที่ปลายเท้าของรูปปั้นนั้นจะมีลวดลายที่ฉันไม่สามารถเข้าใจได้อยู่พอเธอเดินออกมาข้างนอกแล้วเธอก็ได้บอกว่าที่วัดแห่งนี้น่ะโด่งดังมากๆแม้แต่ผู้นำประเทศต่างๆก็ยังเคยมาที่นี่ไม่ว่าจะเป็นสมเด็จพระสันตะปาปาฟรานซิสหรือว่าบารักโอบามา และยังมีคนอื่นๆอีกที่เคยมาที่นี่ มันน่าทึ่งจริงๆ ที่วัดแห่งนี้เคยมีผู้นำและผู้มีอำนาจถ่อเดินทางมาถึงที่แห่งนี้ หลังจากที่เธออธิบายเสร็จแล้ว ในท้ายคลิปเธอก็ได้มาอธิบายเกี่ยวกับวัดอรุณไว้ว่า ที่วัดแห่งนี้เป็นหนึ่งในแลนด์มาร์คที่สำคัญอีกแห่งหนึ่งของประเทศไทย โดยที่วัดแห่งนี้จะมีการตกแต่งที่สวยงามตระการตา และยังเป็นที่รู้จักมากที่สุดในหมู่นักท่องเที่ยวชาวต่างชาติ แถมยังเป็นสัญลักษณ์ของทางอภิมหาปัญญา และทางจิตวิญญาณอีกด้วย และที่นี่ก็เป็นสถานที่สักการะและพิธีกรรมที่โดดเด่นสำหรับพระภิกษุทั้งหลาย พอเธออธิบายเสร็จแล้ว เธอก็ได้เดินทางกลับ และเรื่องราวของเธอในวันนี้ก็ได้จบลงกันแล้วนะครับ เอาละครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้ตัวผมก็ต้องขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้ หากใครที่ชอบก็ช่วยกันกดไลค์กดแชร์ และกดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่อง Yadunan กันด้วยนะครับ หากคลิปวิดีโอนี้มีข้อผิดพลาดตรงไหน ก็สามารถคอมเมนต์ติชมกันได้ และสำหรับวันนี้ตัวผมก็ต้องบอกว่าขอบคุณครับ